สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราโดดจากเขมรเนี่ยไปพูดถึงเรื่องของคนจีนบ้าง เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีข่าวในช่วงเวลานี้นะครับ ได้มีการออกข่าวที่เป็นสื่อ ใหญ่ๆของจีนนะครับ สื่อเล็กสื่อน้อยสื่อโซเชียลนะครับ ที่มีการอ้างถึงว่าไทยนั้นไม่ปลอดภัยในการท่องเที่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามีสื่อหลายๆสื่อที่ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับดาราจีนที่ถูกล่อลวงไปผ่านทางประเทศไทยไปประเทศพม่าแล้วก็ไปตกระกำลำบากให้เป็นแก๊ง call center จากดาราดาวเด่นฟ้ากลายมาเป็น call center ผู้ที่คอยหลอกลวงผู้คนเป็นอย่างไรเรื่องราวในวันนี้เราจะเอามาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆที่ไปที่มานะครับผมขอเล่าแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามีดาราจีนนะครับได้ถูกล่อลวงไปนะครับก็คือได้มีถูกการทักแชทบอกว่าจะได้มาร่วมงานกับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอาจจะเป็นการแสดงเป็นแคสนะครับหรือโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะงานตอนนั้นที่เขาได้รับมานะครับที่เขาพูดถึงเสร็จแล้วเนี่ยเขาถูกได้ล่อลวงจากประเทศไทยนะครับผ่านทางประเทศไทยแล้วก็ออกไปที่ประเทศพม่านะครับเพื่อที่จะไปฝึกนะครับให้เป็นแก๊ง call center เพื่อที่จะหลอกลวงผู้คนนะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตหลอกลวงผู้คนตามบ้านนะครับผ่านทางโทรศัพท์เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่า call center เป็นอย่างไรนะครับปรากฏว่าได้ถูกการช่วยเหลือออกมาโดยทางรัฐบาลไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของคนไทยเนี่ยไปช่วยกลับมาได้นะครับแล้วก็ได้กลับคืนสู่อ้อมอกของชาวจีนอีกครั้งหนึ่งทีเนี้ยข่าวเรื่องนี้เนี่ยก็มีสื่อบางสำนักนะครับหรือว่ามีหนังมีละครหรือมีเรื่องนะครับของชาวโซเชียลนะครับได้ระบุไปว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยต่อการท่องเที่ยวอีกต่อไปเออเรื่องนี้นะครับก็เลยมีผลกระทบนะครับทำให้ชาวจีนบางส่วนที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยแต่ไม่เคยสัมผัสประเทศไทยเลยคือไม่เคยอยากมาเที่ยวประเทศไทยแต่ไม่เคยมาเที่ยวเลยเนี่ยนะครับก็ทำให้ไม่กล้าที่จะมาเที่ยวแล้วก็ถอนนะครับการจองไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไกด์นะครับหรือว่าจะเป็นโรงแรมต่างๆเนี่ยไม่กล้าที่จะสัมผัสอีกต่อไปถอนออกหมดนะครับทำให้ ยอดนะครับการจองต่างๆของประเทศไทยนั้นลดลงนะครับ แต่ทว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลนะครับสำหรับใครก็ตามที่เคยมาสัมผัสเมืองไทยประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรปชาวตะวันออกกลางหรือว่าชาวตะวันออกอย่างจีนเกาหลีญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เขาเคยอยู่เคยมาเที่ยวเคย มา ทำธุรกรรมต่างๆในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของยูทูบเบอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีการทำกิจกรรมต่างๆจนประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นก็คือน้องเต้าหู้ครับที่จะนำเสนอน้องเต้าหู้ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่เป็นสาวไต้หวันจีนนะครับไต้หวันก็คือเป็นเมืองหนึ่งของจีนนะครับเป็นประเทศเมืองหนึ่งของจีนแต่ว่าเขาแค่ไม่ยอมรับกันน้องเต้าหู้เนี่ยเขาก็อยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้วนะครับเนี่ยตามข่าวตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอยู่ประเทศไทยมาถึงสองปีแล้วมีความสุขมากแล้วก็ได้ไปจังหวัดต่างๆนะครับมีแต่คนจีนพ้นทะเลโกหกคนจีนด้วยกันเองคนจีนพ้นทะเลก็คือคนคนจีนที่อยู่ห่างไกลแต่ไม่เคยมาประเทศไทยไม่เคยสัมผัสเลยเนี่ยก็ไปโกหกคนจีนด้วยกันเองที่อยากจะมาเมืองไทย พูดเกินความจริงมากเกินไปลงเครื่องสนามบินที่สุวรรณภูมิก็ถูกลักพาตัวทันทีอันนี้ไม่ได้เป็นความจริง คนจีนที่ต้องมีสติอย่าไปเชื่อความเห็นผิดๆนะครับอันนี้น้องเต้าหู้ได้บอกเอาไว้แล้วก็น้องเต้าหู้เนี่ยก็เลยทำคลิปขึ้นมาว่าคนไทยนั้นน่ารักจีนสามารถที่จะมาเที่ยวไทยได้อย่างปลอดภัยจริงๆโดยที่น้องเต้าหู้เขาก็พูดเป็นภาษาจีนเพื่อที่จะเชิญชวนแล้วก็แก้ไขความเห็นผิดของคนจีนบางส่วนที่ได้ทำ fake news ขึ้นมาให้กับคนจีนที่ไม่เคยมาเมืองไทยได้ดูเดี๋ยวเราไปฟังน้องเต้าหู้กันนะครับว่าน้องเต้าหู้เขารักเมืองไทยแค่ไหนและเขาพูดถึงเมืองไทยว่าอย่างไรบ้างมีซับไตเติลให้ดูด้วยนะครับเชิญรับชมครับ
泰国真的很恐怖啊！哎，嗨，สวัสดีค่ะทุกคนหนูเธอโลลาตู้หูวันนี้หนูพูดภาษาจีน现在是一月十一日的下午六点十分。看这里的人怎么好多。最近我中国平台的评论区有很多朋友，就是呃，就是很好奇我在泰国不危险吗？都说中国人不骗中国人，但是在海外中国人专骗中国人。像那个网友说的，呃，从素万那普机场一下飞机就马上就把你绑架走。我觉得，嗯，太夸张了这个，嗯，这也是来自各个国家的人都来泰国旅游了。啊，我不知道为什么发生就是诈骗的总是我们中国人，这是为什么呢？我也不知知道呀。然后他们会觉得我们就是在泰国生活的人或者旅游的人，就会觉得我们好像也是诈骗的成员，说的太魔怔了，这个不太好啊。我在泰国生活的这两年，超级超级开心，我读书读得也很开心，读完书我生活旅游真的好开心。我在泰国旅游了好多个城市，啊、嗯，我去了呃呃苏潘苏潘府，然后清迈、普吉，还有那个呵乐府，还有哪里啊？还有那个乌龙滩尼，还有孔敬，还有大城府，真的我去了好多。对，还有北碧府，
ชลบุรี
超级超级漂亮啊！春武里这个八
这芭提雅。
啊八天啊，拆拆拆！我的视频也记录了很多泰国本地的人民他们生活的真实的一面，呃，所以大家一定要分辨是非，不要跟风哦，知道吗？我们中国人不要再骗中国人了，好吗？ <laughs> 包括那些做诈骗的幕后老板，他也是中国人呀，完全是中国人害中国人呀。
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ น้องเต้าหู้นะครับ ก็เป็นน้องเป็นถ้าจะเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะครับ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ YouTube ทำ Reel ทำวิดีโอนี่แหละนะครับ ลงตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยน้องเขาเป็นชาวไต้หวันนะครับ เชื้อสายจีนนะครับ เป็นคนจีนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ในเมืองไทยถึง สอง ปีแล้วนะครับ งานหลักของเธอก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่แหละ ก็คือไปโดนรับเชิญไปตามรายการต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้ชมก็คือมีผลงานที่เห็นได้ชัดก็คือ รายการมาก็มาดีครับนะครับ อันนี้ไปดูเลยความน่ารักของน้องน้องน่ารักมาก แล้วก็ทุกคนสามารถไปติดตามน้องเต้าหู้ได้ตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะ แล้วก็คลิปนี้น้องเขาได้พูดได้ได้ดีมากๆว่าฉันจะพูดเป็นภาษาจีนนะ แล้วก็แนะนำว่าเมืองไทยดีอย่างไร คนไทยดีอย่างไร แล้วก็ปลอดภัยอย่างไร มีความสุขมากที่ได้อยู่ในเมืองไทยขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องเขาก็เป็นคนหนึ่งที่บอกได้คำเดียวว่ารักประเทศไทยมากๆนะครับ ใครที่มีความเห็นผิดอยู่เนี่ยก็ต้องลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะ ขนาดคนไทยเองนะครับ บอกว่าตรงนู้นอันตรายนะ ประเทศนั้นไม่ดีนะ ประเทศนู้นประเทศไหนไหนไม่ดีเนี่ย คนไทยอย่างอ่า I am alone ใช่ไหม แล้วก็น้องอ่าพิกกี้พลอยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ยังเดินทางแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นยูทูบเบอร์ชาวไทยเนี่ยออกไปนะครับเผชิญโลกไปประเทศที่บอกว่าอันตราย เยอะแยะมากมายนะเช่นเช่นเดียวกันครับต่างประเทศที่เขาบอกคิดว่าประเทศไทยอันตรายอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ยต่างประเทศชาวยุโรปชาวอเมริกันเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะเขาเขาเคยคิดว่าประเทศไทยคือประเทศโลกที่สามยากจนขี่ช้างไปเรียนแล้วก็ อะไรต่างๆนานาไม่มีความปลอดภัยอะไรเลยเนี่ยพอเขาได้มาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาสามารถบอกกับชาวโลกได้อย่างเต็มปากว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลกถ้าถามว่าในสิบประเทศมีประเทศไทยไหมจะต้องมีประเทศไทยหนึ่งในนั้นที่มีความปลอดภัยในการท่องเที่ยวและอยู่เป็นอย่างยิ่งนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่จะเอามาลบล้างนะครับสิ่งที่ ชาวจีนหลายคนนะครับหรือว่าทั่วโลกหลายคนนั้นที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ยจะได้รับรู้รับทราบกันแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับที่น้องเต้าหู้ออกมาพูดอย่างนี้นะครับหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับชาวจีนที่ยังไม่เชื่อว่าประเทศไทยนั้นปลอดภัยอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปลาไปก่อนอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ